ทุกคนครับจากทริปฮ่องกงเที่ยวกับทัวร์ สาม วัน สอง คืนทริปสายมูใน สาม อี พี ที่จบไปนะครับ เพื่อนๆคงมีคำถามไม่มากก็น้อยกับคำถามที่ว่าถ้าเราไปเที่ยวด้วยตัวเองตามโปรแกรมทัวร์นี้เลย ค่าใช้จ่ายรวมจะถูกกว่า คุ้มค่ากว่ากับค่าทัวร์ที่จ่ายไปหรือไม่ มาครับ วันนี้บูจะมาสรุปค่าใช้จ่ายในการเที่ยวกับทัวร์และมาเที่ยวด้วยตัวเอง เที่ยวตามโปรแกรมฮ่องกง สาม วัน สอง คืน จะมีค่าใช้จ่ายรวมอยู่ที่เท่าไหร่ เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยใน อี พี นี้ เที่ยวกับทัวร์หรือเที่ยวด้วยตัวเองดีนะที่ฮ่องกงนะครับ มาครับเริ่มกันเลยนะครับ บิวขออนุญาตสรุปค่าใช้จ่ายกับการไปเที่ยวกับทัวร์ก่อนนะ กับโปรแกรม สาม วัน สอง คืนทริปสายมูเที่ยวทุกวัดดัง มูทุกจุดสำคัญ ด้วยไกด์มือโปรมืออาชีพ จะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายดังต่อไปนี้ หนึ่ง ค่าทัวร์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เนื่องจากตามโปรแกรมเดิมเราจะต้องขึ้นไปไหว้พระใหญ่นอปิงด้วยกระเช้า สามหกศูนย์ แต่ในช่วงที่เราเดินทางกระเช้ามันปิดทำการนะทุกคน เขาจึงลดราคาให้ ห้าร้อย บาท แล้วเปลี่ยนเป็นพาไปไหว้พระใหญ่ด้วยรถบัสแทน จึงเหลือค่าทัวร์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ลดลงไป ห้าร้อย นะทุกคน อันดับที่สองก็คือค่าทิปหัวหน้าทัวร์นั่นเองนะครับ จ่ายอยู่ที่คนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และสิ่งที่ได้ที่รวมอยู่กับค่าทัวร์ที่เราจ่ายไปนั่นก็คือ หนึ่ง ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพฮ่องกงนะครับทุกคน สอง ค่ารถบัสรับส่งตลอดทริป ในการเดินทางจากสนามบินไปโรงแรมไปจุดสถานที่เที่ยวต่างๆตลอดทริปตามโปรแกรมนะทุกคน สาม สถานที่ท่องเที่ยวทุกจุด สี่ อาหารทุกมื้อตามโปรแกรมที่ระบุเอาไว้ รวมถึงจะมีหัวหน้าไกด์เดินทางร่วมไปกับเรากับคณะตั้งแต่กรุงเทพเลยนะ ในการช่วยเช็คอินยกกระเป๋าต่างๆนะครับ เราไม่ต้องกรอกใบตอมงตอมอเลยนะ เขาดำเนินการให้เราหมด เราแค่เซ็นชื่อแล้วก็จบเลยนะทุกคน รวมถึงจะมีอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นพี่เฟิร์ส เป็นไกด์ท้องถิ่นมือโปร ที่จะพาเราไปไหว้มูกันในทุกจุดทุกวัดสำคัญตามโปรแกรมนะ มีบทสวดอะไรนำตลอดทางตลอดทริปเลยนะทุกคน อันนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้มานะครับ และในสิ่งที่เราไม่รวมกับราคานี้จะมีอะไรบ้าง หนึ่ง ค่าใช้จ่ายส่วนตัวในการเข้าเซเว่นนู่นนี่นั่นที่ไม่เกี่ยวกับทัวร์เนาะ สอง ค่าอุปกรณ์ธูปเทียนในการบูชาตามวัดหรือศาลเจ้าต่างๆนะครับ ตามศาลเจ้าหรือในวัดเนี่ยจะมีชุดบูชาอยู่หลายราคาหลายขนาดนะครับ ขึ้นกับความศรัทธาของเพื่อนๆแล้วล่ะว่าชอบอันไหนชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่ แล้วแต่เลยครับ สามารถเลือกหาชุดบูชาได้ตามใจชอบเลยนะสาม ร้านอาหารอื่นๆนอกเหนือจากโปรแกรมนะครับ มันก็จะไม่รวมอยู่ในราคาทัวร์นี้นะ สรุปสิ่งที่เราจ่ายไปกับการเที่ยวกับทัวร์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แค่นี้ครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรแล้ว แพ็คกระเป๋าแล้วเดินทางได้เลย ไม่ต้อง plan การเดินทาง ไม่ต้องวางแผนอะไรทั้งสิ้นนะครับ จองอะไรก็ไม่ต้องจอง ทัวร์จัดการให้หมดนะครับ อันนี้ก็คือสรุปนะครับ ค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปกับความสะดวกสบายที่เราได้จากการเดินทางกับทัวร์นะครับทุกคนแล้วต่อไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อกับการเที่ยวด้วยตัวเองนะ กับโปรแกรมนี้เลยเหมือนกันเดะ ถ้าเราไปเที่ยวเองจะเป็นยังไงตามกันไปเลยนะครับ เราไปกันต่อนะครับกับการมาเที่ยวด้วยตัวเองตามโปรแกรมทัวร์จะมีค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้าง รวมแล้วอยู่ที่เท่าไหร่ ไปดูกันทีละวันเลยนะครับ ทั้งหมด สาม วันนะครับ ตามโปรแกรมท่องเที่ยวในวันที่ หนึ่ง จะมีกิจกรรมอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ หนึ่ง นะครับ เราเริ่มเหินฟ้าสู่สนามบินฮ่องกงด้วยสายการบิน Emirates Full Service นะครับ จะถึงฮ่องกงประมาณ หนึ่ง ทุ่มนะครับ แล้วเดินทางไปยัง Victoria Harbour เพื่อไปเที่ยวที่ Avenue of Star ไปดู Symphony of Light ในเวลา สอง ทุ่มนะทุกคน แล้วก็ไปกันต่อกับร้านอาหารตอนค่ำนะครับ ที่ร้าน Majesty Seafood ตอน สาม ทุ่ม และเข้าเช็คอินที่โรงแรม Prudential นะครับ ตามโปรแกรมในวันแรกเราไปดูค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกันเลยนะครับ เราไปเริ่มกับสิ่งแรกนะครับ นั่นคือค่าตั๋วเครื่องบินนะครับ ไปกลับกรุงเทพฮ่องกง ซึ่งถ้าเราจ่ายเองค่าตั๋วจะอยู่ประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขึ้นอยู่กับแต่ละสายการบินว่าเป็น low cost เป็น full service บวกกับช่วงเวลาที่เราเดินทางนะครับว่าเป็น high หรือ low season ซึ่งบิวขอตั้งราคากลางๆไว้ที่ แปดพันห้าร้อย นะ ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆและ ถ้าหากันได้ถูกกว่านี้ก็ถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับ อันดับต่อมานะครับนั่นก็คือค่ารถรับส่งจากสนามบินไปยังโรงแรมนะครับ ในโปรแกรมเราพักอยู่ที่ย่านจอร์แดนโรงแรม Prudential นะ ถ้าเราใช้บริการเป็นรถตู้รับส่งส่วนตัวจะตกอยู่ที่คันละประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง สามพันห้าร้อย นั่งได้ สี่ถึงเจ็ด คน ซึ่งถ้าตีเฉลี่ยเป็นกลมๆต่อหัวแล้วก็ตกประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทต่อคนนะครับ หรือถ้าเรานั่งรถไฟจากสนามบินเข้าอย่างตัวเมืองก็ตกที่ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญหรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาท อันดับต่อมาอันดับสุดท้ายนั่นก็คือการนั่งแท็กซี่นะ ค่าแท็กซี่จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เหรียญโดยประมาณนะครับ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งถ้าหารเฉลี่ยจากการนั่งได้ สี่ คนก็ตกประมาณสัก สี่ร้อยห้าร้อย บาทต่อคน ซึ่งจากการเดินทางทั้ง สาม ส่วนเนี่ยครับ บิวตีเฉลี่ยออกมาเป็นการเดินทางเข้าที่พักไว้ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านนะครับ หลังจากเราเช็คอินเรียบร้อยที่โรงแรมนะทุกคน เราก็จะเดินทางจากโรงแรมไปยัง Victoria Harbour เพื่อไปดู Symphony of Light บริเวณ Avenue of Star นะครับ เราเดินทางด้วยแท็กซี่นะ ค่าแท็กซี่จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า เหรียญโดยประมาณนะ หรือประมาณ สองร้อย บาท ไปกลับก็ สี่ร้อย บาทนะครับ อันดับต่อไปก็คือค่าอาหารเย็นตามโปรแกรม ตามโปรแกรมเนี่ยเราไปทานกันที่ภัตตาคาร Majesty Seafood นะ ซึ่งเฉลี่ยเป็นราคากลมๆต่อหัวก็อยู่ประมาณ หกร้อย บาทต่อคน อันต่อไปก็คือค่าที่พักของโรงแรม Prudential โรงแรม สี่ ดาวนะครับ เราพักที่นี่ สอง คืนนะทุกคน เช็คราคาจากอินเทอร์เน็ตก็ตกอยู่ที่คืนละ สองพันหกร้อย บาทบวกลบนะทุกคน เราพักที่นี่ สอง คืนก็อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาท ห้องหนึ่งนอนได้ สอง คนก็เลยหาร สอง ก็ตกอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะครับ สรุปค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวในวันแรกของการเดินทางสรุปรวมแล้วอยู่ที่ หนึ่งห มื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทในการท่องเที่ยวในวันแรกนะครับ เราไปกันต่อนะครับกับโปรแกรมเที่ยวในวันที่สองนี้นะครับเป็นวันที่จัดหนักจัดเต็มกับสายมูที่สุดแล้วนะครับตามโปรแกรมนะจะเป็นอาหารเช้าแบบติ่มซำแสนอร่อยนะครับเสร็จจากติ่มซำปุ๊บเราเดินทางไปขึ้น Peak Tram รถรางในตำนานของเกาะฮ่องกงนะเพื่อขึ้นไปดูทัศนียภาพมุมสูงของเกาะฮ่องกงที่สวยงามนะครับทุกคนเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บเราไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่อ่าว repulse bay กันนะครับแล้วก็ไปต่อกับการยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมนะเพื่อไปเสริมธุรกิจเสริมเฮงเสริมปังกันเลยนะครับแล้วไปทานอาหารเที่ยงแบบบุฟเฟ่ที่ร้านไทยพอตย่านหม่องก๊อกช่วงบ่ายเรายังมีอีกสองวัดนะคือนั่นก็วัดแชกงหมิวและวัดหวังต้าเซียนแล้วปล่อยอิสระช้อปปิ้งที่ย่านหม่องก๊อกกับถนนสายรองเท้าแล้วเดินทางกลับโรงแรมนะครับซึ่งจากโปรแกรมนี้ถ้าเดินทางด้วยตัวเองจะต้องมีค่าใช้จ่ายดังต่อไปนี้นะ หนึ่ง ค่าอาหารเช้าที่เป็นติ่มซำนะครับเฉลี่ยแล้วอยู่ที่คนละหนึ่งร้อยเหรียญประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สอง แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อทัวร์ไหว้พระแบบ one day trip ได้เขาจะพาเพื่อนๆไปไหว้พระครบตามโปรแกรมทัวร์เลยสามารถไปหาดูได้ตามพวกกลุ่ม Facebook ฮ่องกงต่างๆนะครับจะมีแบบจอยทัวร์แล้วก็เหมารถตู้นะรถตู้หนึ่งคันนั่งได้ประมาณห้าท่านอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เฉลี่ยแล้วตกคนละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทนะครับ ในราคานี้จะมีไกด์ดูแลตลอดทริปนะครับเป็นแบบ one day ไปรับเพื่อนๆที่โรงแรมแล้วก็กลับมาส่งเพื่อนๆที่โรงแรมนะครับหรือเป็นแบบจอยทัวร์ก็ได้นะอยู่ในราคาประมาณนี้แหละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับอันนี้ถือว่าแนะนำนะครับถือว่าคุ้มสุดไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางจากจุดนู้นมาจุดนี้นะครับให้เขาจัดการให้เพื่อนๆเลยคุ้มค่าคุ้มเวลานะครับไม่ต้องเดินทางด้วยแท็กซี่หรือต่อรถบัสรถไฟทั้งสิ้นนะจ่ายครั้งเดียวรถรับส่งผมว่าราคานี้เพื่อนๆค่อนข้างคุ้มนะเลยแนะนำเป็นโปรแกรมนี้นะครับทุกคน สาม ค่าตั๋วขึ้น Peak Tram แบบเที่ยวเดียวอยู่ที่เจ็ดสิบหกเหรียญตีเป็นเงินไทยก็สามร้อยห้าสิบบาท สี่ ก็คือนั่งแท็กซี่ลงจากยอดเดอะพีคเพื่อกลับมายังโรงแรม Prudential ระยะทางประมาณสิบสองกิโลแท็กซี่จะคิดประมาณแปดสิบเหรียญนะทุกคนตีเป็นเงินไทยก็สามร้อยหกสิบบาท ต่อมาก็เป็นค่าอาหารเที่ยงนะครับที่ร้านบุฟเฟ่ไทยพอตราคาอยู่ที่หัวละประมาณสามร้อยเหรียญหรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับทุกคนและอันดับสุดท้ายก็คือค่าแท็กซี่จากหม่องก๊อกกับโรงแรมนะครับอยู่ที่เที่ยวละสองร้อยรวมแล้วสี่ร้อยบาทไปกลับนะครับเพราะฉะนั้นสรุปค่าใช้จ่ายตามโปรแกรมทัวร์แบบนี้ในวันที่สองเราจะจ่ายตังค์ไปประมาณ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับ เราเดินทางมาถึงวันสุดท้ายของโปรแกรมนะครับในวันที่สามนี้ตามโปรแกรมเราจะเดินทางไปไหว้พระใหญ่นอปิงด้วยรถบัสนะครับแล้วพาลงมาช้อปปิ้งที่ City Gate Outlet แล้วก็ไปส่งเราที่สนามบินเพื่อกลับไปเมืองไทยนะทุกคนซึ่งจากโปรแกรมนี้ถ้าเราเดินทางด้วยตัวเองจะมีค่าใช้จ่ายดังต่อไปนี้นะ หนึ่ง อาหารเช้าเราทานที่ห้องอาหารโรงแรมนะครับเป็นบุฟเฟ่ราคาอาหารเช้าจะรวมอยู่ในค่าห้องแล้วนะครับ สอง การเดินทางเพื่อไปไหว้พระใหญ่นอปิง เราเดินทางด้วยรถแท็กซี่ รถไฟหรือรถตู้รีโมซีนก็แล้วแต่ ราคาจะเหมือนกับตอนที่เรานั่งจากสนามบินมายังโรงแรมนะครับ ตกแล้วคนละประมาณ ห้าร้อย บาท เราเดินทางมาเพื่อไปยังสถานีถุงชุงนะ แล้วมาต่อรถบัสขึ้นสู่นอปิง ค่ารถบัสขึ้นนอปิงจะอยู่ที่ หกสิบสอง เหรียญ ไปกลับนะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางจาก City Gate Outlet ไปยังสนามบินด้วยแท็กซี่ ค่าใช้จ่ายประมาณ สามสิบ เหรียญหรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นสรุปรวมค่าใช้จ่ายในวันที่ สาม นี้จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ กับทั้ง สาม วันที่ผ่านมา ถ้าเราเดินทางด้วยตัวเอง ผมบวกเลขให้เรียบร้อยนะครับ สาม วันเราจะอยู่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบเก้า บาทนะครับ และบทสรุปของการเที่ยวกับทัวร์หรือเที่ยวด้วยตัวเองดีนะ ที่ฮ่องกงในครั้งนี้นะครับ ผม compare เปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ ทั้งมาเที่ยวกับทัวร์กับมาเที่ยวด้วยตัวเองราคาห่างกันไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ในราคาประมาณ หมื่นแปดพัน ไม่เกิน หมื่นเก้าพัน นี้นะครับ บวกลบเล็กน้อย เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรกับสิ่งที่ต้องแลกกับความสะดวกสบายในการเดินทาง การจองที่พัก การวางแผนการเดินทางในจุดต่างๆในเกาะฮ่องกงนะครับ บิวเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้เห็นแล้ว ไปพิจารณาเลือกเอาเลยนะครับ ความคุ้มค่าของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับทุกคน ฝากไว้นะครับกับการเที่ยวฮ่องกงที่นี่นะ แล้วนิดนึงเป็น hint นะครับทุกคน ถ้าเราเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินหรือรถบัสเนี่ยแล้วตัดแท็กซี่ออก มันจะสามารถลดค่าเดินทางด้วยตัวเองไปได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน แล้วก็ร้านอาหารถ้าไม่ไปทานตามโปรแกรมนี้ไปทานร้านอื่นๆที่เราชอบ ก็อาจจะลดค่าใช้จ่ายลงไปได้ หรืออาจจะเพิ่มขึ้นก็แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเราไปทานร้านมิชลินก็แพงขึ้น ถ้าเราไปทานร้าน local บะบงบะหมี่โจ๊กเจอก็อาจจะถูกลง ก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆไปเลือกเอาได้เลยนะครับ ทัวร์สะดวกสบายแต่อยู่แต่ละจุดแป๊บเดียวนะ แต่ถ้าเราไปเองเราจะอยู่แต่ละจุดได้ยาวขึ้น นานขึ้น สิ่งตรงไหนก็อยู่ได้ยาวๆนะ ชอบตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนานๆนะครับ เที่ยวกับทัวร์ไปได้ครบ แต่ได้จุดละนิดๆหน่อยๆนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของการเที่ยวฮ่องกงในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ช่อง Billtogether กับน้องๆทีมงานด้วยนะครับ เราจะได้ไปเที่ยวกันบ่อยๆ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปนะจ๊ะ อย่างไรก็ขอกำลังใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนลิงไมบอลกริ๊ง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 นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่มาจากช่อง Billtogether จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไป ขอบคุณครับ